สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำทุกท่านมารับชมพระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ทรงเล็กองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นพระที่ผมสะสมมาครับ โดยพระองค์นี้ ครั้นเมื่อท่านอาจารย์ละวีโรจน์อุดมสุขธนโชติ จะจัดสร้างหนังสือจักรพรรดิพระเครื่อง เล่ม2รวมภาพพระเบญจภาคี ท่านได้เห็นว่า พระองค์นี้ มีความงดงาม มีพิมพ์ทรงที่ชัดเจน และที่สำคัญคือเนื้อลักษณะแบบนี้ เป็นเนื้อที่หายากครับ ลักษณะเนื้อพระมีความละเอียด เป็นเนื้อปูนผสม กับดินสอพองและมวลสารอื่นๆที่มีความละเอียดค่อนข้างสูง ทำให้ ได้เห็นพิมพ์ทรงได้อย่างชัดเจนตามบล็อกพิมพ์ที่ช่างหลวงได้แกะเอาไว้ครับ ท่านจึงขอนำภาพพระองค์นี้ไว้เป็นภาพที่สอง หรือองค์ที่สอง รองจากพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ของท่าน ถึงแม้พระองค์นี้จะถูกจัด ให้เป็นองค์ที่สอง ของหนังสือเล่มนี้ แต่พระองค์อื่นๆในหนังสือทุกองค์ ก็มีความงดงาม ยิ่งหย่อนไม่แพ้กันนะครับ ผมจะขอนำพระสมเด็จ องค์นี้มาให้ ทุกท่านได้รับชมกันอย่างใกล้ๆนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ที่เห็นว่า มือและนิ้วมือของผม จะมีเลอะวัสดุอะไรบางอย่างอยู่ เนื่องจากวันนี้ผม ได้ทำการซ่อมหลังคาที่มีน้ำฝนรั่วนะครับ ทำให้นิ้วมือเปื้อนวัสดุ ที่ซ่อม และพยายามล้างแล้วก็ยังล้างไม่ออกนะครับได้เท่านี้ ครับพระองค์นี้ จะเห็นว่ามี พิมพ์ทรงที่สวยงามมากนะครับ พระถูกพิมพ์ มีความชัดลึก ขององค์พระของเส้นซุ้ม ซอกรักแร้จะมีความลึก จะเห็นว่า จะมี เห็นเป็นเส้นสังกติลางๆสองเส้นด้วยนะครับ พระบาทขวาทับพระบาทซ้าย จะเห็นรอยพระบาทอยู่ลางๆนะครับ และยิ่งโดยเฉพาะบริเวณฐานชั้นที่สอง ตรงบริเวณสันของฐานจะมีความ คม เป็นเส้นเล็กๆซึ่งที่อาจารย์หลายท่านเรียกว่าคมขวานฐานสิงห์นะครับ และพระจะมีความอ่อนช้อยตรง พระเกศด้วยนะครับจะเห็นว่าเกศมีเอียงแล้วก็สะบัดเล็กน้อย ทำให้พระดูอ่อนช้อย แต่ในขณะเดียวกันก็จะเห็นพระมีมิติ ที่สวยงามสมส่วนด้วยนะครับ นี่คือด้านหน้าขององค์พระ มาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมีริ้วรอย จากการใช้มีดหรือตอกตัดนะครับ หรือที่เขาเรียกว่ารอยลังปวก ด้านหลังนะครับ ก็เห็นเป็นริ้วรอยธรรมชาติที่เกิดจากวัสดุที่ใช้กดทับในขณะกดพิมพ์นะครับ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งก็จะมีเป็นลักษณะ ตรงบริเวณด้านบนนะครับจะเห็นเป็นลักษณะเป็นเม็ดมวลสารคูดนะครับลงไป ขณะ ตัดเนื้อพระนะครับ ครับวันนี้ก็ได้นำพระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ทรงเล็ก เนื้อละเอียดซึ่งมีลักษณะเป็นเนื้อดินสอพองนะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมกัน อย่างชัดๆนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณารับชมคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ